มาถึงบูธของซีฟารารี่นะครับได้รับเกียรติจากพี่พรชัยเป็นตัวแทนแนะนำสวัสดีครับพี่พรชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ยังไงครับพี่เห็นข่าวว่าเป็นของประเทศอะไรนะ
อ่าตัวนี้นำเข้าจากอิตาลีครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะเป็นเครื่องเครื่องยนต์เครื่องยนต์เจ็ดสิบซีซีนะครับพ่น
ครับ ครับ
ตัวนี้จะพ่นน้ำยา
อือฮึครับ
หลักๆก็จะพ่นเป็นปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยน้ำเป็นฮอร์โมนครับเป็นไล่แมลง
ปุ๋ยน้ำฮอร์โมน ครับ
ครับ
อ่า
ข้อดีของตัวนี้คือจะ อ่าจะจะพ่นได้ระยะไกล
อ่าฮะ
จะพ่นได้ทั้งแนวราบแนวราบนี่ก็อยู่ประมาณสิบหกเมตร
ครับ
ถ้าแนวตั้งแนวตัวนี้จะพ่นแนวตั้งได้จะเป็นเครื่องพัดลมพ่นน้ำนะครับ
ก็คืออ่าที่เขาเรียก mist blower
ใช่ใช่ครับ
เครื่องพ่นน้ำน้อยประมาณนั้น
อ่าพ่นพ่นน้ำน้อยตัวนี้จะประหยัดประหยัดน้ำประหยัดเคมีครับ
เออ ครับครับครับอืม
ก็ถ้าเครื่องปั๊มทั่วๆไปก็จะจะประหยัดกว่าเครื่องเครื่องยนต์พ่นปั๊มประมาณสามเท่า
ครับ ประหยัดน้ำยามากกว่าเออครับครับ
ประหยัดน้ำยาประหยัดเคมีครับถ้าถ้าลูกค้าคนไหนใช้ไอใช้เคมีเยอะๆก็จะประหยัดได้สามเท่านะครับหลักๆหลักตัวนี้เจ็ดสิบซีซีครับ
อืมครับครับ เจ็ดสิบซีซีนะอ๋อโอเค
เจ็ดสิบซีซีครับ การพ่นระยะระยะทางทางแนวตั้งจะพ่นได้ถ้าเครื่องพ่นลมทั่วๆไปจะพ่นแนวตั้งไม่ได้
อือฮึ อือฮึ ไม่ไม่ไหวอืมอืม
ใช่ครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของซีฟาเรลี่
จะพูด พี่บอลชัยครับถ้าพูดง่ายๆนี่
ครับ
พ่นดอกทุเรียนได้เลยนะเนี่ย
พ่นพ่นได้ครับพ่นได้
เนาะเพราะว่ามันสามารถดันได้สูง
ดันได้สูงใช่ครับอันนี้พ่นแนวตั้งพ่นดันได้สูงครับผม
นะครับอืม อืม ครับผมก็จะเป็นเครื่องพ่นน้ำยาที่มาตรฐานสูงนะครับนำเข้าจากอิตาลี
ครับ อิตาลีครับตัวนี้อิตาลีครับผม
เออตัวนี้ของอิตาลีแล้วต่อมานี้ก็คือ
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะสามแรงครับ
อือฮึ
ชนปั๊มสามนิ้ว
ครับ
ดูดน้ำเข้าสามนิ้วออกออกสามนิ้วนะครับตัวนี้เป็นตัวกินน้ำเยอะ
ครับ ครับ
ปริปริมาณน้ำก็สองร้อยเจ็ดสิบลิตรต่อนาทีครับ
ครับ
ก็จะส่งไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรตัวนี้สำหรับ ดูดปล่อย
อืม
ดูดปล่อยน้ำนะครับจะได้ปริมาณน้ำที่เยอะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ของผม
ผมพูดง่ายๆนี้เหมาะกับการวิทน้ำปริมาณเยอะวิทน้ำเข้านาวิทน้ำลงบ่อ
เวียดนามใช่ ใช่ใช่ครับจะได้
ดูดน้ำออกจากนาหรือดูดน้ำลงบ่อหรือออกจากบ่ออะไรเงี้ยจะเหมาะ
เหมาะครับตัวนี้เหมาะเหมาะครับผม
เหมาะเหมาะเหมาะ ถ้าจะลดน้ำลดน้ำผักหรือลดน้ำต้นไม้นี่ต้องเป็นตัวลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ใช่ครับ
อ่าอ่า
เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น
เป็นรุ่นนี้
เป็นเป็นรุ่นนี้
นะครับ
รุ่นนี้จะเป็นเป็นเครื่องตัวเดียวกับตะกี้นี้ครับแต่มันจะเข้า
ครับ อ่าอ่า
น้ำน้ำเข้าออกนิ้วครึ่งครับตัวนี้ก็จะได้ปริมาณน้ำน้อยลงแต่จะส่งไกลได้มากขึ้นนะครับ
นิ้วครึ่ง อ่าฮะ ครับ เออครับครับครับ
ครับผม
แล้วตัวนี้ล่ะครับพี่ตัวนี้น่าสนใจ
อ่าตัวตัวนี้เป็น เป็นมอเตอร์หนึ่งแรง
ครับ
พี เอ็ม M พี เอ็ม แปดศูนย์แปดนี่เป็นมอเตอร์หนึ่งแรงตัวนี้จะเป็นติดกับปั๊ม
ครับ ครับ ครับ
ปั๊มพ่นยา
ครับผม
นะครับ
อืม
ส่วนที่จะไปพ่นยาก็พ่นได้แต่แต่ที่ก็จะมีในกลุ่มที่เป็นช่างครับเขาจะเอาไปล้างล้างแอร์
อืม
เอาไปล้างแอร์ล้าง
ล้างรถได้นะเนี่ยอืมครับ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 เออ
ล้างรถได้ล้างรถได้ครับตัวนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเครื่องเครื่องยนต์สี่จังหวะชนปั๊มพ่นยา
อ่าฮะ อ่า
ครับ
อืม
เครื่องปั๊มชนปั๊มพ่นยาตัวนี้ก็จะ พี ที สี่ศูนย์สี่นี่ก็จะพ่นยาครับสามารถปรับอ่าปรับแรง
ครับ อ่า
ปรับแรงขึ้นนะครับตัวตัวนี้จะฉีดยาได้มากขึ้น
ครับ อ่า ก็คือแบบพกพา
แบบพกพาหิ้วหิ้วสะดวกครับ
นะครับไปใน อ่าหิ้วสะดวกยกไปไหนมาไหนทำงานคนเดียวได้
ครับผมเป็น ยกไปไหนมาใช่ใช่ครับ
นะครับอ่า
อันนี้ต่อสามารถต่อสายได้ถึงห้าสิบเมตรนะครับ
ครับ เออครับ ครับ ครับ แล้ว
ต่อไปต่อไปก็จะเป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์สี่จังหวะชนปั๊มหนึ่งนิ้วกับนิ้วครึ่งครับ
อ่า อ่าครับ
อันนี้คือจะ ที่ที่ผมเอาสี่จังหวะมาเป็นชนกับปั๊ม
อ่าฮะ
เพราะว่าสี่จังหวะเนี่ยน่าจะ อ่าแข็งแข็ง
ลากได้ยาวกว่า
แรงได้ยาวกว่าแข็งแรงกว่าตัวสองจังหวะ
แข็งแรงกว่า เพราะว่ามีน้ำมันหล่อเลี้ยงตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับ เพราะมันจะใช้งานหนักต้องต้องใช้สี่จังหวะครับผม
เออ ครับครับครับ
ครับตอบ
พี่พี่พรชัยอยากให้พี่พรชัยแนะนำไฟฟ้าดูดน้ำมาโชว์ยี่ห้ออะไรยังไงบ้างพี่
ปั๊มปั๊ม ครับก็จะเป็นปั๊มยี่ห้อบลูบลูโคนะครับ
บูโคร
บลูโคตัวนี้จะเป็นสเปคอิตาลีนะครับ
อืม อือฮึครับ
จะเป็นทองแดงแท้
อือฮึ
ครับ ตัวหลักๆที่เอามาเนี่ย ผมก็จะเอามาเป็นตัวนี้ตัวนี้บอกก่อนว่ามอมอเตอร์ไอ้ขดลวดเป็นทองแดงแท้นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีตัวเทอร์โมสตาทที่ฝังอยู่ในขดลวด
อือฮึ
เวลาแรงกำลังไฟตก ความร้อนเกิดความร้อนกับมอเตอร์เนี่ยจะทำจะทำหน้าที่ตัด
อือฮึ
ตัดไม่ให้เกิด ขดลวดเผาไหม้นะครับ
อืม
แล้วก็พอเครื่องมันเย็นแล้วก็สามารถสามารถนำกลับมาใช้ใช้งานได้ต่อนะครับ
อืม
ที่ที่ผมตัวนี้คือ หลักๆก็จะมีตัวหนึ่งนิ้ว
อือฮึ
อ่าหนึ่งนิ้วแรงครึ่งหนึ่งนิ้วหนึ่งแรง แล้วก็สองนิ้วแรงครึ่งสองนิ้วสองแรง แล้วก็จะเป็นตัวปั่นสปริงเกอร์จะเป็นตัวสามนิ้วสามแรง
อืม ตัว สามนิ้วสามแรงเออ
ครับผม ตัวนี้ก็ตัดปัญหาเรื่องไอ้ไฟไหม้ขดลวดได้เลยนะครับ เพราะทุกรุ่นที่ผมนำมาเสนอนี้คือ
อืม
จะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ
อ่ามันมี safety อยู่พูดง่ายๆเออครับผม
ก็มี safety อยู่ใช่ครับก็ กำลัง
ครับ
กำลังมอเตอร์อะไรพวกนี้จะเต็ม
อ๋อครับครับครับ
นะครับกำลังกำลังมอเตอร์เต็ม
แบรนด์แบรนด์
บูโคครับบูโคบูโค
บูโคนะครับบูโคฝากอ่าท่านลูกค้าไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะอยากรบกวนพี่พรชัยแนะนำ
ครับ
submerse ให้กับลูกค้าผมตัวนี้ยังไงบ้างนะพี่
submerse เอ่อตัวนี้เป็น ปั๊มบาดาลนะครับ หรือว่า submerse ของผมนี่เป็นยี่ห้อเคนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะภัยแล้งมันมาถึงแล้วก็เจาะบ่อบาดาลกันเยอะ
ครับ
นะครับ ปั๊มที่จะช่วยได้ในหน้าแล้งที่ดีก็คือเป็นปั๊ม submerse
อือฮึ
ของผมตัวนี้มันจะเป็นตัว ตัวทองแดงแท้นะครับ
ครับ ครับ
ก็มันจะมีหลายรุ่นครับที่ผมมาโชว์นี่คือมันมีอยู่มันเหลืออยู่สองรุ่น
ครับอ๋อ
<laughs> ครับก็มันก็มีทั้งบ่อบ่อสามบ่อสี่
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็มีขนาดตั้งแต่ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแรง
อืม ครับ
แรงครึ่งสองแรงสามแรงนะครับ มันก็มีตั้งแต่ท่อหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งสองนิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อเคน
อืม
ครับ ก็ที่ก็สามารถดูดสูบปล่อยหรือว่าสูบไปใน ใบพัดเยอะๆเนี่ยมันสามารถดูดดูดน้ำได้ร้อยร้อย
ตัวตัวใบพัดใบพัดทั้งหมดกี่ใบพี่
ที่ผมมาโชว์นี้สามแรงสิบห้าใบ
สามแรงสิบห้าใบอืม
ครับ ตามสเปคมันก็จะอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับสูบสูบได้ตามตามอัตราส่วน
อืม คือสามารถลงลึกดูดลึกได้ร้อยเมตรนะครับอืม
ลงลงลงไปในลึก ใช่ครับร้อยร้อยเมตรร้อยเมตรได้
ครับครับ
แล้วก็ตัวรองนี้มันก็จะเป็นตัวเล็กมาเป็นตัวแรงครึ่ง
ก็ อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
พอดีเหลืออยู่สองตัว
อือฮึ
นะครับเลยเลยโชว์น้อยนะครับขายขายไป
อืมพอดีในงานก็ขายไปพอสมควรเลยใช่ไหมพี่
ขายขายขายใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ก็ตัวนี้ก็ อ่าถ้าเหนือกว่านี้ก็เป็นแฟรงกินแหละครับ
เออครับ
ครับผม
ก็ของเราก็ถือว่าเกรดไม่ได้ คือบี้กันเลยว่างั้นนะเออครับ
ครับผมก็ ก็ที่ฟัดฟัดเดี๋ยวก็เป็นแฟรงกิน
เออครับ
หลักๆเลย
ก็
ครับผม
วันนี้เอ่อก็ขอขอบคุณพี่พรชัยมากนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะต้องจัดบูธกันต่อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับผม
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนที่บูธของหนึ่งหกแปดเทวกุลนะครับ จัดแสดงสินค้ามากันก็หลายวันแล้วนะครับผมท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากซักถามในตัวของสินค้าเพิ่มเติมก็ติดต่อหมายเลขตามที่ผมได้ขึ้นไว้ด้านล่างจอนี้ให้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับลูกค้าผมทุกท่านนะครับก็ยังไงแล้วยังไงแล้วถ้าคิดเห็นว่าสิ่งที่ผมทำมีประโยชน์กับขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของหนึ่งหกแปดเทวกุลและกดติดตามเพจหนึ่งหกแปดเทวกุลของผมด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ